ตอนนี้นะครับก็อยู่ผม DMKKENZO อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาตั้งเป้าหมายในการเทรดนะครับของแต่ละวันเอ่อไม่เชิงแต่ละวันนะครับ ผมจะมาตั้งเป้าหมายในการปั้นพอร์ตพอร์ตจริงนะครับ พอร์ต real ผมเนี่ยมีเป้าหมายนะครับต้องขอเกริ่นก่อนว่าผมเนี่ยมีเป้าหมายก็คือ ผมอยากไปที่ที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปเที่ยวคลิปคลิปก่อนหน้านี้แล้วใครยังไม่ดูสามารถกดตัว i มุมมุมไหนจากมุมไหนนั่นแหละนะครับ ก็อย่าลืมกดตัว i ไปไปดูได้นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ไปเที่ยวที่แหลมพรหมเทพของจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ คือหลังจากผมกลับบ้านมา ผมอยากไปเที่ยวสิงคโปร์มากนะครับ ใช่ผมแบบมีความคิดที่อยากไปเที่ยวสิงคโปร์มาก ผมก็เลยทำคลิปนี้ทำโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาอีกก็จะมาปั้นพอร์ต Forex นั่นเองนะครับ อืม ปั้นพอร์ตก็คือเราจะใช้ สามสิบ ดอลลาร์นะครับ ปั้นไปให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ สามสิบ ไป หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่น ใช่ไหม ไม่รู้ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ ห้าหมื่น บาทเลยนะครับ เอ่อ ซีรีส์นี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดตอนไหน แต่ว่าผมอยากให้สิ้นสุดโดยการที่ไปสิงคโปร์นะครับ แล้วมันจะเป็นอะไรที่ผมประสบความสำเร็จหรือสุดยอดมาก จริงๆ ไปสิงคโปร์อ่ะ ค่าตั๋วมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ที่ผมจะเก็บให้ได้ ห้าหมื่น เพราะว่าผมจะไปจองโรงแรมนอน เออผมจะไปจองโรงแรม โรงแรม ผมก็จะเอาเงินเนี่ยไปเที่ยวนะครับ ไปจองโรงแรมนอน ใช่ แต่ผมคิดไว้ว่าผมอาจจะว่าอาจจะแบบนานหน่อยนะครับ ถ้าผมทำไอ้พัน พันห้าดอลได้อะ ผมอาจจะเอาไปลงทุนต่อยอดนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ได้ประมาณแบบดอกเบี้ยแล้วกัน เพื่อให้ได้ดอกเบี้ยมา จะเอาเงินดอกเบี้ยไปเที่ยวกันที่สิงคโปร์ ใช่ ผมอยากไปสิงคโปร์มากนะครับ ทุกคนก็อีกไม่นานนะผมก็จะครบวันเกิดของผมแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้ปีนี้นะครับ ผมก็จะอายุ สิบเก้าแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์แล้วเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะใช้เลยนะครับ คือผมต้องอยู่แบบอย่างประหยัดมากๆนะครับ โดยการที่ผมไปนั่งหา mindset นั่งฟัง mindset ของนักธุรกิจ นั่งคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ แล้วก็ในความเดี๋ยวแปดโมงผมจะออกไปกินข้าวแล้วนะครับ เป็นข้าวเป็นขนมจีน ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านขนมจีนเลยดีกว่านะ ก็ อืม ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านขนมจีนนะครับ ทุกคน ว้าว คนดูก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงนะครับ แล้วผมก็ได้ออกออเดอร์ไปแล้วนะครับ ก็นี่นะครับออเดอร์ตอนนี้ผมแบบไม่รู้ว่ากราฟมันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะ แต่ผม buy ไว้ที่ผมจำได้เนาะ แล้วก็ตอนนั้นนะครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวข้างนอกสรุปผมซื้อไม่กินนะครับ เพราะว่าร้านขนมจีนที่เป็นบุฟเฟ่ต์มันไม่เปิดนะครับ มันก็มีแต่ร้านขนมจีนแบบว่า เนี่ยผมก็เลยซื้อกลับบ้านมานะครับ อืมโคตรเศร้าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวแล้วก็พักผ่อนก่อนเนาะ แล้วถ้าจะมีออเดอร์เทรดยังไงผมจะมานั่งถ่ายให้ดู ก็โอเคนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเทรดมาเนี่ยตอนเช้านะครับ ซึ่งมันไม่มี volume เลยนะครับ สังเกตจากออเดอร์ตรงนี้เนาะที่ผมเข้า buy ไปเนาะครับ ใช่ไหมวะ ใช่ผมเข้า buy ไปนะครับแล้วผมก็รอมันเล่นมันอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วมันก็ผมว่าคิดว่ามันไม่น่าจะแบบมัน volume มันเอื่อยอะครับ อันนี้ใน time frame หนึ่งนาทีนะ แล้วทีนี้ผมตั้งไป stop loss อยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ใช่ stop loss อันนี้ อันนี้เป็นของอันใหม่เนาะออเดอร์ที่ยังมีอยู่เนาะผมก็ buy ขึ้นไปแต่ว่ามันแบบมันไม่ไปสักทีผมก็เลยคิดว่าน่าจะปิดไปก่อนสรุปมันย่อปุ๊บมันไปเลยผมจะผมปิด ทีเนี้ยพอมันขึ้นมานะครับ ผมก็ sell ลงมาตรงนี้ไม้หนึ่งเนาะแต่ว่าผมปิดไปแล้วไม้หนึ่งแล้วก็ sideway อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงกลางกรอบแล้วก็ผมก็ sell ตรงนี้อีกไม้หนึ่งใช่แล้วทีนี้มันก็เด้งกลับขึ้นไปอีกอันนี้คือแบบอันตรายแล้วนะครับ มันมันมันไม่มันไม่หลุดตรงเนี้ยอืมอันนี้ผมก็ติดลบอยู่ที่ประมาณสิบดอลครับเอ้ยศูนย์ศูนย์จุดสิบเองนะครับ อืม ตอนนี้ก็ อืม อืม ไม่รู้นะครับว่า <laughs> มันแบบไม่มี volume อ่ะ ก็คือผมไม่ผมแบบ มันเอื่อยอะครับ ตอนเช้าผมว่าผมไม่เอาละ เดี๋ยวถ้ามันกลับมาบอกผมปิดเลย แล้วผมไม่เอาแล้วตอนเช้าอะเนี่ย stop loss ผมอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้ก็ถ้าโดนเนี่ยก็เสียประมาณห้าดอลนะครับ พอร์ตก็ตอนนี้ ก็ที่ผมเก็บไปเนี่ย ไม่ได้เก็บหนึ่งดอลนะครับ เก็บเป็นเซนเนาะเพราะตอนนี้ก็บวกอยู่นะครับ รวมๆ อืม ผมก็แบบไม่รู้ว่ากราฟมันจะยังไง เอาตอนนี้นะครับ กราฟมันก็กลับมาทุบแล้ว แต่ทีเนี้ยผมลุ้นเลย ถ้าทีเนี้ย ถ้ามันลงมารอบเนี้ย ก็คือให้มันหลุดเส้นเนี้ยครับ อย่างให้มันหลุดเส้นนี้ เนี่ย ผมว่าน่าจะมีแรงที่จะเอาลงอยู่นะตอนเนี้ย อืม ถ้ามันลงมาได้ผมก็อาจจะรอ ที พี ข้างล่างนะครับ เพราะเนื่องจาก ผมมองว่าถ้าในภาพใหญ่เนี่ยมันน่าจะทำย่อลึกได้อีกนะ อืม แต่ทีเนี้ยผมเทรดบนคอมมันมันมันดูยากนะครับ ตรงเนี้ย มันต้องไปดูใน TradingView นะครับ มันมันมันไม่ได้ฟรีอะ แบบว่ามันเลื่อนกราฟแบบฟรีๆไม่ได้ อันที่เนี้ยดูดูดูมัน มันหลุด มันมีหลายหัวนะ มันทำไว้หลายหัวมาก เนี่ย ตอนนี้คือมันหลุดตรงตรงนี้แล้วนะครับ ตัวมันเอง มันหลุดตัวมันเองละ ผมไม่รู้ว่าทีเนี้ยมันจะลงมาหลุดไอ้เส้นแดงผมไหม ถ้าให้จริงๆอ่ะ ที่มันควรหลุดอ่ะ ควรหลุด ควรหลุดตรงนี้ครับ เนี่ย ถ้าให้จริงๆ แต่ว่าผมก็เชียร์ไปแบบค่อยๆทีละอันแล้วกันนะ เพราะว่ามันทำมาเนี่ยหลายหัวมากนะครับ มันก็หลุดมาตั้งแต่หัวนี้ละ เนี่ย หลุด หลุดตัวมันเอง นี่ก็ลงมาแล้วก็หลุดตัวมันเอง แต่ว่าตรงนี้ยังไม่หลุด ก็ค่อยๆลุ้นแบบ เดี๋ยวก็น่าจะอีกนาน ก็ตอนนี้ก็ยังบวกอยู่ประมาณ สี่สิบเก้าเซนต์ นะก็รวมในพอร์ตก็เกือบจะหนึ่งดอลลาร์ครับ ในช่วงเช้าก็มันไม่ค่อยมี volume ครับ มันเอื่อยมาก ผมผมจะปิดแล้วครับ ปิดเลยผมปิดดีกว่า ผมปิดเลยนะครับอ๋อโอเคก็ตอนนี้ในช่วงเช้านะครับ ผมก็เก็บหอมรอมริบมา ได้ประมาณสี่สิบสี่โอ้โห หลังจากผมเก็บปุ๊บแม่งถ่ายขึ้นดูดิผมเก็บไปกี่จุดอะ เซเมียบเออไอระหว่างเนี้ยไอตรงเนี้ย มันขึ้นไปที่ผมไม่ได้เก็บเนี่ย เพราะว่าผม เอ้ย ที่มันลงมาแล้วผมไม่ได้เก็บอะ เพราะว่าผมเล่น อาร์ วี นะครับ โอเค ตอนนี้ก็หมดออเดอร์แล้วนะครับ ก็ มีกำไรอยู่ประมาณ ประมาณกี่บาทสิบห้าบาท <laughs> ไม่รู้อ่ะ มัน มันแบบไม่ค่อยมี volume แบบเดี๋ยวค่อยไปตอนกลางคืนเนาะ ตอนนี้มันแบบ volume volume มันไม่มีอะผมไม่รู้ว่าผมจะ อืม จะทนกับมันได้นานไหม เพราะว่าผมก็เลยปิด ผมก็เลยแบบรอตอนกลางคืนดีกว่า นะครับ
ก็สวัสดีครับทุกคนก็หลังจากที่ผมเทรดไปนะครับ ได้ประมาณสองออเดอร์ตอนเช้าเนาะผมก็ หลับ ใช่ครับ ผมก็หลับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หนึ่งทุ่ม แล้วนะครับ ผมหลับ อืม แล้วผมก็ <laughs> ตื่นมาแล้วก็เห็นมันอยู่ในส่วนนะครับ ผมก็เข้าออเดอร์ buy ไปเนาะก็ตอนนี้ก็ยัง buy อยู่เนาะ อืม โอ้ย ผมแบบหลับไปแบบไม่รู้ตัว คือแบบกำลัง นอน เลื่อนเล่นเกมไปเรื่อยๆ สรุปหลับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำงานเทรดไปนะครับ หลังจากที่ผมตื่นนอนเนาะ ผมก็เทรดตรงนี้ไปสองไม้ แล้วก็มันเด้งขึ้นมาแล้วผมก็ปิดเลยนะครับ แล้วมันก็ย่อแล้วมันก็ขึ้นมาอีกเนาะ ทีเนี้ยผมก็เหมือนว่าผม เอาง่ายคือผมใจไม่แข็งนะครับ คือผมต้องการที่จะเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยมันผมเห็นมันย่อลงมานะครับ แล้วก็ buy ขึ้นไปใหม่ไม้หนึ่งเนาะ ผม buy ขึ้นไปไม้หนึ่ง ก็ตอนนี้มันก็บวกมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองนะครับ ก็ตอนนี้พอร์ตก็หลังจากที่ผมเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ตอนเช้าก็ไปประมาณ สาม สามดอลนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมา ตอนนี้ที่ไม้ยัง run อยู่นะครับ เป็น สามสิบสี่นะครับ ก็กำไรประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมปิดก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าผมเก็บเล็กผสมน้อยหนึ่งดอลก็เอาแล้วตอนนี้ โอเค นี่ผมปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับ ก็มีประมาณสามสี่เหรียญแล้วนะครับ ก็ โอเคอยู่ นี่นะครับ ก็ <laughs> หน้าคอมอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ก็คือตอนนี้นะครับ ก็เป็นเวลาประมาณ กี่โมงละ
เอาเมาส์อยู่ไหน อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หนึ่งทุ่ม ใช่หนึ่งทุ่มนะครับ นี่ก็เป็นเวลา ประมาณโดยหนึ่งทุ่มนะครับ ผมก็มีออเดอร์ buy อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าผมเอาออเดอร์ใกล้กันมากแต่ว่าผมไอเนี่ยออเดอร์ตรงนี้นะครับ ผมไม่กล้า ไม่กล้าที่จะถือนะครับ ก็คือไม่กล้าได้นะครับเพราะได้ก็โน่นเยอะโน่นขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มีหนึ่งออเดอร์นะครับ ตรงเขาเรียกไม่น่าจะปลายปลายไส้อยู่เนาะอืมปลายไส้ในห้านาทีนะครับ ก็ตอนนี้นะครับมันก็บวกมาอยู่ที่สามดอลนะครับ ก็บวกมาประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้พอร์ตของผมก็ มี มีการโตขึ้น นิดหน่อยนะครับ ก็ พอร์ตก็โตมาเกือบเกือบเกือบจะสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อืม ตอนนี้บวกอยู่ที่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะ ใช่ไหมนับงี้ป่าวะ เออ ว่าตอนนี้นะครับ จริงๆอ่ะผมมอง ที พี แถวตรงนี้นะครับ มอง ที พี แถวตรงนี้ครับสองเจ็ดสี่ห้า ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็มันบวกมาอยู่นะครับ ก็ตอนนี้รวมในพอร์ตอ่ะ ตอนนี้มันสามสิบเจ็ดนะครับ คือเป้าวันเนี้ย เป้าวันนี้นะครับ วันแรกคือผมอยากได้สัก สักสิบดอลนะครับสำหรับวันนี้อะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะ แต่ว่าถ้ามันขึ้นไปเนี่ยมาถ้ามันขึ้นไปนะครับ ประมาณสี่สิบห้าเนี่ย ตรงนี้นะครับสี่สิบห้า ครับ ที พี นะครับสี่สิบห้าผมก็จะได้มาที่ สี่ สี่จุดหกเก้าดอลนะครับ อืม แต่ทีเนี้ยผมไม่ไม่ได้ตั้ง ที พี เนาะผม ผมจะรอดูอาการมันอีกทีเนาะผมว่าผมคิดว่าน่าจะไปไปไกลๆได้นะครับ น่าจะไปประมาณแถวนี้ได้นะ แถวประมาณ ห้าศูนย์นะครับเจ็ดห้าศูนย์ได้ ผมผมก็เลยที่จะรอดีกว่า นะตอนนี้มันก็มันก็ขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งมัน sideway มาตั้งตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตอนเนี้ย แล้วมันเป็นสวิงที่แบบอืม สะบัดนะครับ เหมือนน่าจะกินตังทั้งสองขาแล้วก็เคลียร์เสร็จแล้วก็ยกขึ้นนะครับ เพราะมันยกขึ้นทุกทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์เลยนะแบบว่าไม่รู้มัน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 ชอบยกอะเออ ตอนนี้นะครับก็บวกมา สามดอลแล้ว ใช่ เหลือสองดอลละเมื่อกี้ก็ลดลงนี่หว่าผมเลย นะครับเรื่องนี้ครับก็ ผมมาอยู่ ผมไม่รู้ว่าจะปิดดีไหม ว่าผมจะปิด นะครับ แต่ว่า ถ้าผมปิดตอนนี้มันก็จะคงที่ในพอร์ตนะครับ ซึ่งผมว่า ผม ให้ให้เรียกว่าเอา stop loss มากันกับปิดไปเลย ผมยอมว่าผมยอมปิดดีกว่านะครับ
ผมปิดไปดีกว่านะเนี่ยเดี๋ยวค่อยหาจุดเข้าใหม่นะครับ ก็บวกมาประมาณ อีกสามดอลนะครับ ก็ขาดอีก ขาดอีกประมาณสามดอลผมก็จะครบเป้าหมายของวันนี้แล้วเนาะเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่ามันจะมีออเดอร์ให้ผมเข้าอีกไหมเนาะ ครับในผมก็เก็บออเดอร์ไปละ ตรงนี้เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ก็ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการเทรดไปนะครับ ก็จากที่เห็นออเดอร์ตรงนี้เนาะ ก็ล่าสุดนะครับที่ผมตั้งเป้าวันนี้ก็ เอ่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือกำไรสิบดอลนะครับ ก็คือกำไรประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับอ่ะก็ ถามว่าอืม สิบจริงๆอ่ะ กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพอร์ตอ่ะมันมันเยอะไปมากเลยนะครับ แต่ว่า อืมถ้าเทียบกับว่ามันมันเสี่ยงอ่ะมันผมว่าผมก็หาจุดที่เข้าได้ดีนะครับ ก็จากที่ผมคำนวณดูเนี่ยอ่ะสมมติว่าผมคำนวณนะครับทุกคนดูนะ อ่ะผมมีเงิน อันนี้ทุกคนอาจจะไปคำนวณเหมือนกันก็ได้นะครับ เป็น เป็นแบบเรามีเงินอยู่สามสิบดอลใช่ไหมครับสามสิบดอลแล้วเราต้องการที่จะเก็บเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมคิดว่า ผมอะทำได้ถึงสามสิบนะครับ สามสิบ สามสิบสิบห้าวะผมผมไม่รู้ผมคูณถูกไหมนะอ่ะผมว่าสามสิบไหมครับไปคูณกับไปคูณกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นศูนย์จุดนะครับแล้วเท่ากับเนี่ย ก็คือผมทำกำไรไปได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ก็คือเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะครับ อืม ก็ก็สำหรับวันนี้นะครับ ปิดจบพอร์ตนี้นะครับ ไปที่ สิบเอ็ดจุดสามสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็คือประมาณ สามสิบ นิดๆนะครับ ก็คือผมก็ทำทำมันได้แล้วนะครับ ในหนึ่งวันนี้นะ ก็วันนี้ก็เก็บกำไรไปสิบเหรียญก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมก็จะเอาตัวเงินต้นนะครับ ก็คือเงินเงินเงินทุนทั้งกำไรนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ผมไปคูณอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปึ๊บอ่ะ สัปดาห์ ก็นะครับ เป็นสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ย เอ้ย ก็เป็นวันพรุ่งนี้เนาะ วันพรุ่งนี้วันวันอังคารนะครับ ก็คือผมจะทำ พอร์ตเนี่ยให้ให้ได้กำไรวันละ ให้ได้กำไร สิบสอง ดอลลาร์นะ วันพรุ่งนี้นะ ก็คือวันอังคารนะครับสำหรับ อี พี ที่สองนะครับ มันจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ผม ที่กดเข้ามาดูแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ เอ่อพิมพ์ให้กำลังใจของกับผมนะครับ แล้วก็เอ่อ เป็นเขาเรียกอะไร ก็ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด subscribe ด้วยนะครับ คุณรู้ไหมว่าผมอะ โคตรตกใจนะที่ทุกคนแบบว่า เอ่อ กดกด sub ให้ผมนะครับ จนจน sub ผมผมมันแบบเยอะขึ้นนะครับ คือผมทำตัวไม่ถูกเลยนะตอนนั้นอะเออก็ว่าผมพยายามสัญญาว่าผมจะทำคอนเทนต์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ถ้าผม ผมไม่ยอมแพ้หรอกครับ อืมเพราะการยอมแพ้คือการเลิกนะครับ คืออันนั้นคือยอมแพ้นะครับ แต่ว่าผมไม่ยอม <laughs> ผมแค่พักนะครับ โอเคก็ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ มันมืดจังอะโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้า จะรุ่งหรือจะร่วง อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ขอโทษที่ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ วันนี้อยู่แต่บ้านนะครับ ก็ อยากจะออกไปข้างนอก เดี๋ยวจะลองหาสถานที่ไปข้างนอกดูนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามกันทั้งวัน บ๊ายบาย
ก็โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผม <laughs> ผมว่าผมจะปิดเลิกผมปิดคลิปไปแล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยผมว่าระหว่างที่ผมกำลังนั่งตัดคลิปนี้อยู่เนาะผมก็ได้มาเปิดดูกราฟอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ากราฟเนี่ยมันจากที่เรา buy ขึ้นไปถูกไหม buy ขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปถึง ที พี แล้วผมปิดก่อนเนาะเพราะว่าผมกลางทางแล้วผมก็เลยปิดปิดครึ่งหนึ่งปุ๊บแล้วมันก็เทลงมานะครับ แล้วผมก็เห็นว่ามันโดนตัวนี้ครับ มันมาโดนตัว demand เดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ยครับ demand พอดีเนาะผมก็เลย buy กลับขึ้นไปนะครับ แถมมัน break high ไปแล้วด้วย ผมก็เลยคิดว่าเล่นย่อ buy นะครับ ตอนนี้ก็ออกไปเท่าเดิมนะครับ ผมออก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ทุกไม้เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ตอนนี้บวกอยู่ที่ สาม ดอลอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็พอร์ตตอนนี้ก็โตโตขึ้นมาที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับ แถมผมมอง ที พี อยู่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ถ้าถึง ที พี เนี่ยประมาณ แปดร้อย จุดนะครับ เนี่ยดูนะ เนี่ยประมาณพันจุดเลยนะครับ พันเก้าสิบ จุดเนาะ ประมาณ สิบ เหรียญสำหรับชุดนี้เนาะ อืม ผมว่าคิดว่าน่าจะขึ้นไปได้อยู่นะครับ เพราะว่าผมมองตั้งแต่แรกๆเลยว่ามันจะขึ้นไปข้างบนเนาะ ทีนี้มันก็ขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ก็บวกมา ห้าเหรียญแล้วนะครับ ห้าเหรียญ ก็อยู่ที่ สี่สิบหก ดอลลาร์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็บวกมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวถ้ามันชน ที พี เดี๋ยวผมปิดยังไงต้องดูอีกทีนะครับ แล้วก็ปิดคลิปจริงจังละ ไว้เจอกันครับ เดี๋ยวผมสรุปจุดท้ายคลิปนะครับ ว่า